ครับวันนี้ทางจังหวัดขอนแก่นโดยคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อก็ได้มีมติชัดเจนนะครับว่าภายในสัปดาห์หน้าหลังจากมีการประเมินความพร้อมครบทุกด้านนะครับ ขณะนี้จริงๆเนี่ยเตรียมไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ภายในสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองที่พุทธมณฑลนะครับอีสานของขอนแก่นนะครับซึ่งก็จะมีความจุอยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่สิบเตียง นะครับแล้วก็จะมีในการที่จะประสานให้ทางโรงพยาบาลสิรินธร เป็นโรงพยาบาลต้นสังกัดนะครับซึ่งก็จะเป็นการสอดรับในการที่เตรียม มาตรการขั้นสูงสุดในการที่จะดูแลนะครับในเรื่องการระบาดโควิดรอบเดือนเมษายนนี้ อันในส่วนที่สองครับมติก็จะ ได้อนุมัติให้ทางโรงพยาบาลเอกชนสามแห่งในพื้นที่ขอนแก่นครับจัดตั้งจัดตั้ง hospital นะครับขึ้นโดยจะให้ทางมอบหมายให้ทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนั้นได้ติดตามประเมินในเรื่องความเป็นมาตรฐานด้านสาธารณสุขนะครับ อันในส่วนต่อไปก็คือได้ อนุมัติให้ทางโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนั้น ได้ตั้ง จุด local quarantine เพื่อที่จะดูแล นะครับ กรณีแพทย์พยาบาลแล้วก็บุคลากรทางด้านสาธารณสุขของโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น อาอาจจะสัมผัสผู้ติดเชื้อนะครับก็จะได้นำเข้าสู่การ local quarantine นะครับเพื่อดูแลบุคลากรของเราด้วย ประการสุดท้ายที่สำคัญก็คือได้อนุมัติให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในทุกพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่น ได้จัดตั้ง local quarantine ตามมาตรฐานที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจะวางเอาไว้เพราะว่าเชื้อการระบาดโควิด สิบเก้า ในระลอกเมษายนนี้ จะมีลักษณะที่แตกต่างจากระลอกอื่นๆคือมีโอกาสติดได้ง่ายดังนั้นจะต้องวางมาตรฐานไว้ ค่อนข้างจะเข้มงวดและสูงกว่าในทุกครั้งที่ที่ที่สองครั้งเมื่อปีที่แล้วนะครับต่างๆเหล่านี้นั้น วันนี้ก็ได้มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางนะครับ ในการที่จะต้องนำประสบการณ์ของที่พบเห็นในเรื่อง โรงพยาบาลสนามของจังหวัดอื่นๆมาเพื่อออกกฎระเบียบนะครับซึ่งทางคณะกรรมการ โรคติดต่อของขอนแก่นก็ได้มอบหมายทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและ คณะฝ่ายเลขานุการ ได้ไปประมวลแล้วก็มาออกกฎระเบียบแล้วก็ทำการสื่อสารกับผู้ที่ที่จะเข้าไปอยู่ในระบบโรงพยาบาลสนามเพื่อให้ได้เข้าใจถูกต้องตรงกันนะครับแล้วก็ได้ปฏิบัติตนให้เป็นไปตามระเบียบที่เราวางเอาไว้ครับ
เมื่อนับรวม ภาพรวมของโรงพยาบาลสนามตอนนี้มีการ จากทุก แต่ที่ประชุมอะครับมันมีมากกว่าพันเตียงหมายความว่าเป็นการเตรียมความพร้อมกับเหตุการณ์ที่มันจะตัวเลขของผู้ป่วยเยอะขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ ตัวเลขของผู้ป่วยนั้นณขณะนี้ค่อนข้างจะทรงตัวนะครับในจังหวัดขอนแก่นแต่อย่างไรก็ตามครับเรายังมีการตรวจเชิงรุกอยู่นะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดที่ ได้ระดมสรรพกำลังทั้งหมดเนี่ยในการตรวจเชิงรุกเพราะฉะนั้นการตรวจเชิงรุกนั้นก็จะทำให้เราจะต้องคาดการณ์นะครับตัวเลขที่เราจะมองเห็นชัดๆเนี่ยน่าจะเป็นภายในวันอาทิตย์นี้นะครับว่าจะทรงตัวหรือจะไปแนวไปในทิศทางที่เพิ่มมากขึ้นหรือลดน้อยลง นะครับอย่างไรก็ตามครับเนื่องจากว่า เราได้มีการจำกัดขอความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชนและข้าราชการในการงด การเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆนะครับเรายังคาดการณ์ไปในทิศทางที่ดีแต่ก็เพื่อให้ไม่อยู่ในความประมาทนะครับเราจะต้องเตรียมความพร้อมตามที่ทางรัฐบาลนั้นได้กำหนดมาว่าจะต้องเตรียมโรงพยาบาลสนามนะครับให้พร้อมดังนั้นเราจึงมีการ เตรียมแล้วก็มีการบูรณาการทุกหน่วยงานต้องขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งครับ
เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ น สิบสี่ นะคะ ซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอชุมแพ ร่วมกับทางปกครอง หนึ่งเก้า นะคะ ก็เลยให้ทางหน่วยงานดังกล่าวนะคะดำเนินการคัดกรองแล้วก็ส่งรายงานผลปฏิบัติงาน
บันเทิงในในกรุงเทพนะครับ ไม่ว่าคริสตัลทองหล่อนะครับ ผับที่รัชดาเนาะ มายาผับหัวหินนะครับ แล้วก็พัทยาที่
เลยนะผมไม่แน่ใจว่าคิดยังไงอันนี้ก็คือไม่ไม่เกี่ยวกับเงินเรานะครับท่านผู้ว่าครับเป็นเรื่องที่สปสชเขาคิดไป นะครับว่าไปของเขาซึ่งไม่เกี่ยวกับเราก็เราก็ปลอดภัย
ก็ต้องกำชับน้องๆด้วย อย่างที่ผมบอกบริหารงานไปได้
สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ณ บริเวณลานจอดรถข้างทาง ด้านข้างนะคะ ในลักษณะโต๊ะจีน มี
โทรศัพท์คุยกับท่านผอสปสชนะฮะท่านรองท่านท่านเลขาเจเด็ดซึ่งตอนนี้ก็มีความ
มันก็เป็นตะยั่วอยู่ผัวอยู่บ้านก็ขึ้นน้ำเมีย เมียก็ขึ้นน้ำผัวนี่ ผมมาอยู่นี่มันก็บ่ได้ขึ้นหยังแล้วมันมาเขยมันนี่แหละ